คำถามคือวันนี้ คุณจะหาธุรกิจอะไร คุณอ่ะเอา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 ง่ายๆเลย คุณจะทำงานประจำอะไร ที่ทำให้คุณรายได้เดือนละแสน
ออนไลน์ไง
เอางานประจำ
อ๋องานประจำ ก็ ไม่มี
ถูกปะมันไม่มีอยู่แล้ว
มันไม่มี
โลกใบนี้มีมีมีงานประจำอะไรที่ได้ น่าจะเป็นนักการเมืองแล้วมั้งเพราะฉะนั้น งานประจำไม่มีทางได้
อืม
แล้ว วันหนึ่งเรามียี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ยิ่งสอนยิ่งลึกขึ้นอ่ะดูนะ
อืม
มึงทำงานกี่ชั่วโมง
อย่างน้อยสิบสองชั่วโมง
อ่ะทำงานสิบสองชั่วโมง ทำงานสองชั่วโมงนะ
อืม
อ่ะมาลบดูยี่สิบสี่ลบสิบสอง
เหลือสิบสอง
เหลือสิบสองอ่ะ ต่อไปทำงานเสร็จทำไงต่อ
พักผ่อน
เอาเริ่มเริ่มเริ่มจะออกงานเลยออกมาทำอะไร
อาบน้ำแต่งตัวกินข้าว
อ่ะใช้เวลา
ตีไปสามชั่วโมง
อ่ะสามชั่วโมง ลบสาม แล้วเท่าไหร่
เหลือเก้า
อ่ะเก้าชั่วโมง เก้าชั่วโมงนี่ทำอะไรต่อ
ดูหนังไปอีกสักชั่วโมงกว่าๆหรือ
ดูหนังชั่วโมงกว่านะ
ตีไปสองชั่วโมง
อ่ะมีสองชั่วโมงลบสอง
อืม
มึงจะไม่นอนเลยเหรอ
เหลือหก เอ้ยเหลือเจ็ด
อ่ะสองชั่วโมงไหมโอเคมีเวลานอนเจ็ดชั่วโมงถูกไหม
อืม
อ่ะดู เหลือเจ็ดชั่วโมงนะ
อืม
ไอเวลาทั้งหมดเนี่ยเวลาไหนไม่มีค่าเลย ที่เปล่าประโยชน์ที่สุด
ทำงาน
ดูใหม่ ทำงานประจำตอนนี้ไม่ผิด มึงทำงานสี่สองชั่วโมงเพื่อเป็นรายได้ถูกปะ
เออ
สามชั่วโมงที่ทำอะไรเมื่อกี้อาบน้ำกินข้าว
อาบน้ำกินข้าว
สองชั่วโมงที่ทำอะไร ดูหนังฟังเพลง
อ่า
ไร้ค่าปะ
ไรค่า
แล้วมึงควรเอาสองชั่วโมงนี้มาทำอะไร
เรียนรู้
ธุรกิจ เข้าใจยังไอ้คนที่ผมไม่มีเวลา
อืม
สละเวลาวันละสองชั่วโมงเนี่ย มาสร้างรายได้ สามล้านต่อเดือนนี่คุ้มปะ
คุ้มเนี่ย
อ่ะขอเวลา
สามปี
สามปีแล้วได้สามล้านต่อเดือนนี่คุ้มไหม
คุ้ม
ดูหนังวันละสองชั่วโมง สามปีเสียเวลาไปเท่าไหร่ คุ้มไหม
ก็ไม่คุ้ม
<laughs> ที่บอกไม่มีเวลาจบไหมไอ้คนที่บอกไม่มีเวลา
จบ จบ
ใช้สองชั่วโมงเนี่ยมาเรียนรู้และสร้างสามล้านเนี่ยจบปะ
จบ
เลิกพูดได้อย่างว่าไม่มีเวลา
เลิกพูดได้แล้วนะ
<laughs> กระจ่างมากเลยนี่
กระจ่าง
โคตรกระจ่างเลยเลยทำให้ดูแบบละเอียดยิบเลย
มันเห็นภาพอ่ะ
โอเคไหมทุกคน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันอยากจะแชร์ เพราะฉะนั้นคำถามในปัจจุบันเนี่ย ถ้าวันนี้เพื่อนๆทำงานประจำอยู่นะ ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำผมอยากถามคำถามหนึ่ง คุณทำงานประจำคุณหยุดได้ไหม
หยุดได้เฉพาะวัน เขาให้หยุด วันอาทิตย์ หรือไม่งั้นก็วันเสาร์
อ่ะงั้นถามอีกที คุณจะทำงานประคุณทำงานประจำไปกี่ปีถึงคุณจะหยุดได้ หยุดในที่นี้คือหยุดแล้วรายได้ไม่หยุดนะ
ไม่มี